สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการ Export ข้อมูลลูกค้า เพื่อจะเก็บสำรองข้อมูลของฐานลูกค้า หรือนำไปใช้งานตามที่ต้องการได้เลยนะคะ โดยไปที่เมนูเครื่องมือ เลือกหัวข้อส่งออกข้อมูลลูกค้า ระบบจะให้เลือกข้อมูลที่เราต้องการส่งออก 1. ประเภทเทมเพลตจะเป็นประเภทมาตรฐานนะคะ 2. เลือกช่วงเวลาที่ต้องการส่งออกข้อมูลลูกค้า โดยระบบจะอิงจากวันที่เพิ่มข้อมูลลูกค้าเข้ามาในระบบ
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。
หรือวันที่สร้างคำสั่งซื้อนะคะ และ 3. เราก็สามารถเลือกช่องทางของลูกค้าที่มาจากช่องทางนั้นๆได้ด้วย
今日は自分らしくご機嫌に過ごしたい。
หรือจะเลือกทุกช่องทางก็ได้เช่นกัน
乗ること会うこと日々の小さな幸せ。
จากนั้นคลิกปุ่มเริ่มส่งออกข้อมูล
一つ二つ
ระบบจะทำการประมวลผลการส่งออก
選ぶように身にまとった
เมื่อระบบแสดงส่งออกข้อมูลสำเร็จ
SNS のおかげで
ให้ทำการคลิกเข้าไปที่ชื่อไฟล์
幸せの種を得る。
ระบบจะแสดงรายละเอียดของการส่งออกข้อมูลลูกค้า
SNS のせいで言葉のトゲに触れる。
ว่ามีการส่งออกทั้งหมดกี่รายการ ผู้ดำเนินการส่งออกคือพนักงานท่านใด และวันเวลาส่งออก จากนั้นให้ทำการคลิกไปที่ไฟล์ เพื่อบันทึกไฟล์ลงคอมพิวเตอร์ เท่านี้เราก็จะได้ไฟล์ข้อมูลลูกค้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยในไฟล์จะแสดงรายละเอียดของลูกค้า โดยจะมีคอลัมน์รหัสลูกค้า ชื่อลูกค้า เบอร์โทรที่ 1 เบอร์โทรที่ 2 อีเมล เพศ กลุ่มลูกค้า ที่อยู่ ตำบล อำเภอ จังหวัด รหัสไปรษณีย์ ประเทศ ID Line คะแนน แท็ก วันที่เป็นลูกค้า และจำนวนครั้งที่สั่งซื้อสินค้า ผู้ใช้งานก็สามารถนำไฟล์ไปใช้งานต่อได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。今日。